นิยายเสียงเรื่องคนหัวใจเถื่อน ตอนที่สามสิบเก้า สารภาพ นพดลจะมาขอกินข้าวด้วย พุดกลองกับน้ำอบว่ายังไง การันบอกทั้งสองคนเมื่อซื้อของเสร็จ แล้วแวะที่ร้านอาหารแถวคอนโด พุดกลองกับน้ำอบมองหน้ากัน พี่การันมีเบอร์พี่นพเหรอคะ น้ำอบยังไม่มีเลย มี ตกลงไม่มีใครขัดนะ พี่จะได้บอกเขา ไม่นานนพดลก็เดินทางมาถึง ไม่ใช่สิ เหมือนเขามารออยู่แล้วต่างหาก การันไลน์ไปไม่ถึงสิบนาที เขาก็มาปรากฏตัวอยู่หน้าร้านแล้ว สวัสดีครับพี่การัน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะพี่นพ แหม เหมือนว่าอยู่แถวนี้นะคะ มาเร็วจัง น้ำอบยกมือไหว้ทักทาย สวัสดีค่ะพี่นพ พุดกลองยกมือไหว้พร้อมกับน้ำอบ แหม น้ำอบก็ อย่าแซวพี่สิ พี่ก็ไม่รู้จะไปไหน งานพี่เสร็จหมดแล้ว รอแค่กลับบ้าน กินอะไรกันดีครับ สั่งเลย ผมพร้อมมาก หิวข้าวมากด้วย สาวๆ พี่ขออนุญาตดื่มกับนบหน่อยนะ ไม่เยอะหรอก การันหันมามองที่สองสาว ตามสบายค่ะ ทั้งน้ำอบและพุดกลองตอบพร้อมกันเหมือนเดิม การันกับนพดลพูดคุยกันถูกคอมาก หมดเบียร์ไปหลายขวด ดีที่อยู่ใกล้คอนโด ขับรถไม่ไกลมาก ทั้งหมดแยกย้ายกันเวลาสี่ทุ่มตรงพอดี น้ำอบ อาบน้ำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งนอนนะ พี่ขอคุยด้วยหน่อยนะครับ เขาบอกหญิงสาวก่อนที่จะแยกเข้าห้องเล็กไป อะไรอ่ะพุดกลอง พี่การันมีเรื่องอะไร แต่ตั้งแต่มาที่นี่เข้าใจดีตลอดเลยนะ ไม่น่ามีอะไรมั้ง คงอยากคุยเฉยๆ น้ำอบก็คุยกับแกไปเถอะ คงเหงาแหละ รีบอาบน้ำเถอะ ดึกมากแล้ว น้ำอบรีบอาบน้ำเสร็จแล้ว ออกไปที่ห้องนั่งเล่น การันไม่ได้อยู่ที่นั่น ที่ครัวไม่มี คงอยู่ในห้องเล็ก หญิงสาวเคาะประตูเบาๆ พี่การันคะ น้ำอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาเลยครับ พี่ไม่ได้ล็อกประตู น้ำอบลังเล เขาจะมาไม้ไหนกันนะ คงไม่มีอะไรหรอก หลังๆนี่เข้าใจดีตลอด แถมสุภาพมากด้วย การันเดินออกมาเปิดประตูห้อง เขารู้ว่าน้ำอบลังเล มาเถอะ พี่คุยอย่างเดียว ไม่ทำอะไรหรอก ก็จูงมือหญิงสาว ให้เข้าไปนั่งที่โซฟาตัวใหญ่ ส่วนตัวเขาหยิบเก้าอี้ที่โต๊ะเครื่องแป้งมานั่งต่อหน้าเธอ การันจับมือของน้ำอบมากุมไว้ เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ น้ำอบ เขาพูดได้แค่นั้นก็หยุด พูดอะไรไม่ออก อุตส่าห์เตรียมตัว อยู่ๆก็พูดไม่ออกซะงั้น เขานิ่งไปนาน จ้องหน้าหญิงสาวอยู่แบบนั้น ที่สำคัญ มือน้ำอบที่เขากุมไว้ ถูกเขาบีบ จนเจ็บ พี่การันคะ เป็นอะไรคะ จะพูดอะไร พูดมาเถอะค่ะ น้ำอบรอฟังอยู่ เธอมองหน้าเขาตรงๆ ไม่สบายหรือเปล่าคะ น้ำอบเจ็บมือแล้วค่ะ ปล่อยเถอะ น้ำอบยกมือไปอังที่หน้าผากเขา ตัวก็ไม่ร้อนนี่คะ อุ๊ย ยังไงคะพี่การัน เป็นอะไรคะ หญิงสาวตกใจที่จู่ๆการันก็รวบตัวเธอเข้าไปกอด พี่ขอโทษในทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เคยทำไม่ดีกับน้ำอบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ แต่ทั้งหมดที่พี่ทำลงไป แรกๆพี่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะปกติมีแต่คนเข้าหาพี่ ไม่เคยมีใครสักคนที่วิ่งหนีพี่ มีน้ำอบเป็นคนแรก แรกๆที่เราเจอกัน พี่ไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไร แต่ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าเพราะอะไร พี่รักน้ำอบ รักตั้งแต่แรกเห็น หึงหวงไปหมด แบบไม่รู้ตัว รู้แต่ว่า รู้แต่ว่าไม่ชอบให้ใครมาเข้าใกล้ หรือพูดคุยกับน้ำอบ แม้แต่คนที่ไลน์โทร ส่งเมล ความหึงหวงทำให้พี่กลายเป็นคนเถื่อน มันเป็นนิสัยของพี่ แต่ให้ตายเถอะ พี่ไม่เคยทำร้ายผู้หญิงเลย เพราะพี่ไม่เคยให้ความสนใจผู้หญิงคนไหนเท่าน้ำอบ รู้ไหมพี่เสียใจมาก พี่ยอมรับว่าไม่เป็นลูกผู้ชาย เอาแต่ใจตัวเอง ลืมไปว่าน้ำอบเป็นผู้หญิง พี่รู้ว่าน้ำอบไม่มีใคร พี่ขอคุยกับน้ำอบได้ไหม ขอคบแบบเป็นแฟน คบแบบคนรัก จริงๆ พี่ไม่อยากรอแล้ว แต่น้ำอบก็ไม่มีใคร รับพี่ไว้พิจารณาสักคนได้ไหม นะ พี่ขอร้อง น้ำอบยังไม่ต้องรักพี่ตอนนี้ก็ได้ แค่ให้โอกาสพี่บ้าง น้ำอบจะให้พี่ทำอะไรแบบไหน พี่ยอม ยอมทุกอย่าง แต่พี่ขออย่างเดียว อย่าห้ามพี่ไม่ให้เจอน้ำอบได้ไหม พี่ทนไม่ไหวแน่ๆ พี่การันคะ ปล่อยน้ำอบก่อนก็ได้ค่ะ หายใจไม่ออก เธอตกใจไม่น้อยกับสิ่งที่ได้ยิน เธอคิดและสับสนมาตลอดกับการกระทำของเขา วันนี้เธอรู้แล้ว เข้าใจแล้ว เธอไม่ใช่คนเรื่องมาก ฟังเขาอีกสักหน่อย การันคลายอ้อมกอด แต่ยังไม่ปล่อยทันที เขายังประคองต้นแขนทั้งสองข้างของหญิงสาวไว้ มีอีกเรื่องที่พี่อยากสารภาพ วันที่พี่ผลักน้ำอบตกไหลทาง พี่กลับรถมาเพื่อที่จะช่วยน้ำอบ แต่พี่ไม่กล้าลงไป พี่ขี้ขลาด เห็นตลอดที่แม่กับพุทธกรองช่วยน้ำอบ หลังจากที่ทุกคนไปแล้ว พี่เก็บนาฬิกากับโทรศัพท์ของน้ำอบไว้ ไม่ได้หายไปไหน วันนั้นพี่ตามไปที่สถานีอนามัยด้วย เป็นห่วง แต่ไม่รู้ตัว ตอนนั้นพี่สับสนมาก ไม่เข้าใจตัวเอง พี่เปิดเมลโทรศัพท์ดูรูปตลอด ช่วงไหนที่ไม่ได้เจอก็ดูรูปในโทรศัพท์ ทำให้หายคิดถึงไปได้บ้าง อีกอย่างที่พี่อยากบอก ตั้งแต่เจอกับน้ำอบ พี่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนเลย มีครั้งเดียวแค่นั้น พี่สาบานได้ ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะแอบซ่อนผู้หญิงไว้ พี่ไม่เคยรักใคร และไม่คิดจะรักใคร จนมาเจอน้ำอบ เป็นคนแรกที่พี่รัก และจะรักตลอดไป ยังไม่ต้องรักพี่ตอนนี้ แต่พี่ขอโอกาสให้ได้ดูแลน้ำอบ ให้พี่ได้พิสูจน์ตัวเอง ในเมื่อน้ำอบยังไม่มีใคร ให้โอกาสพี่ได้ดูแลนะครับ อีกเรื่องที่พี่จะสารภาพเรื่องสุดท้าย คอนโดของพี่อยู่ที่นี่ แต่คนละชั้นกัน พ่อกับแม่พี่ซื้อไว้ให้นานมากแล้ว อย่าโกรธพุดกรองนะครับ เพราะพี่เองที่เป็นคนห้ามไม่ให้บอก เพราะถ้าน้ำอบรู้ พี่กับพุดกรองก็จะไม่ได้พักที่เดียวกับน้ำอบแน่ๆ สุดท้ายเลย พี่แอบดีใจที่เราอยู่คอนโดเดียวกัน และพี่แอบติด จี พี เอส ที่รถของน้ำอบ ทำให้พี่รู้ความเคลื่อนไหวของน้ำอบทุกอย่าง แต่ที่พี่ทำไปเพราะพี่รัก และเป็นห่วงมาก ไหนจะเรื่องที่น้ำอบไม่อยากตื่นอีก ทำให้พี่แทบจะไม่อยากห่างจากน้ำอบแม้แต่นาทีเดียวเลย เขารั้งร่างบางมากอดไว้อีกครั้ง เมื่อเห็นหญิงสาวนิ่งเงียบไป ไม่ต้องตกใจนะ ค่อยๆคิด พี่ไม่เร่ง พี่รอได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าห้ามไม่ให้พี่รักเลย พี่การันคะ น้ำอบ เวลาแบบนี้ก็ทำให้เธอพูดอะไรไม่ออกเหมือนกัน ว่าไงครับ มีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ พี่รอฟังอยู่ ขอบคุณนะคะที่พี่การันไม่ได้รังเกียจน้ำอบ อย่างที่น้ำอบเคยเข้าใจ เรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะค่ะ กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ทำวันข้างหน้าให้ดีที่สุดดีกว่า เรื่องที่พี่การันขอ น้ำอบรับรู้นะคะ แต่ว่าน้ำอบอยากดูแลปู่กับย่า ยังไม่คิดถึงเรื่องแต่งงาน หรือมีครอบครัว น้ำอบยังไม่เคยมีความรู้สึกดีๆกับใคร เอาเป็นว่าน้ำอบรับรู้ความรู้สึกของพี่ แต่ขอเวลาน้ำอบหน่อยนะคะ ขอบคุณมากน้ำอบ พี่ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจที่ไม่ปฏิเสธพี่ น้ำอบเป็นผู้ใหญ่มากกว่าพี่มาก แค่นี้แหละที่เขาต้องการ อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธ ยังให้โอกาสเขา การันกอดกระชับร่างบางนั้นแน่นกว่าเดิม เขาจูบที่หน้าผากของหญิงสาวอย่างแสนรัก พอแล้วค่ะพี่การัน น้ำอบจะไปนอนแล้ว กอดนานเกินไปแล้วค่ะ หญิงสาวขยับตัว เขากอดนานเกินไปจริงๆ พี่ขอโทษ พี่ดีใจ อยากกอดแบบนี้นานๆ อยากใกล้ชิด แต่ไม่เป็นไร พี่มั่นใจแล้ว มั่นใจมากด้วย เดี๋ยวพี่ไปส่งที่ห้องนะ แค่นี้เองค่ะ น้ำอบเดินไปเองได้ พี่แทบอยากจะอุ้มไปส่ง ถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องเลยค่ะ น้ำอบเดินเองได้ ง่วงแล้ว หญิงสาวรีบเดิน มาที่ห้องใหญ่ เขาก็ยังคงเดินตามหลังมา พุดกรองยังไม่หลับ นอนเล่นโทรศัพท์ จริงๆแล้ว เธอรอว่าพี่ชายจะคุยเรื่องอะไรกับน้ำอบ ถ้าเห็นท่าไม่ดีจะได้ช่วยทัน เฮ้อ โล่งใจ กลับมารอดปลอดภัยกันทั้งคู่ เป็นห่วงค่ะ กลัวว่าจะทะเลาะกันอีก ไม่มีอะไรหรอก พุดกรอง มีแต่เรื่องดีๆ คืนนี้ขอพี่นอนห้องนี้ด้วยได้ไหม นอนคนเดียวมันเหงา ให้ผู้หญิงได้คุยกันบ้างค่ะพี่การัน น้องง่วงแล้ว น้ำอบยิ้มกับความดื้อของเขา ไปนอนเถอะค่ะพี่การัน อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้วนะคะ การันยังคงยืนอยู่ที่ประตูด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ แต่สุดท้ายก็ยอม เป็นเพราะน้ำอบหรอกนะ เขาถึงยอม น้ำอบ เล่ามาเดี๋ยวนี้เลย คุยเรื่องอะไรกัน พุดกรองลุกขึ้นนั่งทันทีเมื่อพี่ชายเธอเดินออกไป พี่การันบอกว่าชอบน้ำอบ ขอคบหาเป็นแฟนกัน สารภาพเรื่องโทรศัพท์ นาฬิกา ติด จี พี เอส ที่รถ มีห้องที่นี่แต่คนละชั้น พุดกรองไม่ต้องกลัวนะว่าน้ำอบจะโกรธ น้ำอบเข้าใจ เรื่องมันผ่านมาแล้ว ช่างมันเถอะ ส่วนเรื่อง หัวใจ น้ำอบยังไม่มีใคร แต่ก็ยังขยาดเขาอยู่ ยังไม่ไว้ใจ เวลาเขาใจดีก็น่ารักดี แต่ไม่รู้ว่าเขาจะตะบะแตกเมื่อไหร่ อีกอย่างน้ำอบยังอยากดูแลปู่กับย่า เรื่องที่จะมีใคร น้ำอบไม่มีแน่นอน พุทธกรองก็รู้ว่าน้ำอบก็มีแค่พี่การันที่ใกล้ชิด ไม่มีผู้ชายคนไหนได้ใกล้ชิดน้ำอบมากขนาดนี้ ขอบใจนะน้ำอบที่เข้าใจพุทธ รวมถึงพี่การันด้วย เอาจริงๆพี่การันไม่เคยมีแฟนเลยนะ มีแต่คู่ขา น้ำอบกับพี่การันอาจเป็นเนื้อคู่กัน แต่แค่ครั้งแรกที่เจอกันมันไม่หวานแค่นั้นเอง ก็ไม่แน่ ถ้าได้แต่งงานกันอาจอยู่กันยืดยาวจนแก่เฒ่าเลยก็ได้ เชื่อพุทธเถอะ พี่การันเป็นคนดี ถ้าเลิกนิสัยหำหามเถื่อนๆ กับผู้หญิงที่น่าทนุถนอมแบบน้ำอบได้จริงๆ ไม่เป็นไร พุทธกลองเป็นเพื่อนที่ดีเสมอ นอนเถอะ จะเที่ยงคืนแล้ว น้ำอบง่วงมาก ทั้งพุทธกลองและน้ำอบหลับไปแล้ว ส่วนคนที่ยืนอยู่หลังประตูนั่น เดินอมยิ้มเข้าห้องเล็กไปอย่างมีความสุข นี่พี่การันพามาทำอะไรที่นี่ พุทธกลองตื่นเต้น ตั้งแต่เช้าพี่ชายเธอพาไปกินข้าว แล้วแวะที่โรงพยาบาลที่ทันสมัยที่สุดในเรื่องของการทำศัลยกรรม ตกลงพาพวกเรามาทำอะไรคะพี่ชาย น้ำอบต้องทำศัลยกรรมที่ต้นแขนและต้นขา หรือจะทำอะไรเพิ่มก็บอกเจ้าหน้าที่เขาได้เลย ส่วนน้องอยากทำอะไรก็ทำ พี่มีเวลาให้สองวันก่อนกลับบ้านเรา ส่วนพี่จะตรวจเลือด พี่จะตรวจเลือดทำไมคะ ตรวจ พร้อมที่จะมีครอบครัว พี่บริสุทธิ์ใจ น้ำอบจะได้สบายใจว่าพี่จริงใจขนาดไหน โอ้ย เบื่อความรัก พุทธกรองบ่นขึ้นมาเสียงดัง ว่าไงล่ะน้ำอบ คนเขาจริงใจแสดงออกมากมายขนาดนี้ ยังจะใจแข็งอยู่อีกไหม พุทธและเชื่อพี่กาลันเลย เอาให้สุด ไม่สนใจแล้ว ดูดีกว่าว่าวันนี้จะทำสวยอะไรบ้าง มีสปอนเซอร์ใหญ่ทั้งที แต่น้ำอบว่า ไม่ต้องพูดแล้วน้ำอบ ทำไปเถอะ พี่ขอร้อง ลืมถามเลยเมื่อคืนฝันไหม ไม่พูดเปล่า เขายังนั่งลงใกล้ๆ กุมมือของหญิงสาวมาวางไว้บนขาตัวเอง ไม่ฝันเลยค่ะ เพราะง่วง ตื่นมาไม่เหนื่อย สดชื่นมาก ขอบคุณค่ะ ยังไม่ปล่อย เขาก็ยังกุมมือเธอไว้ ขยับออกก็ยิ่งยึดไว้แน่นกว่าเดิม เหนื่อยใจกับเขา รอจนเจ้าหน้าที่เรียกนั่นแหละเขาถึงยอมปล่อยมือเธอ น้ำอบเดินกลับมาเพื่อรอเรียกตามคิว การันยังคงนั่งอยู่ที่เดิมส่วนพุทธกลองแยกออกไปอีกห้องเพื่อพบคุณหมอ ไม่นานก็ถึงคิวของการัน เขาไม่ลืมที่จะจูงมือน้ำอบไปด้วยกัน พี่การันคะเผื่อเจ้าหน้าที่เรียกค่ะ จะพาน้ำอบไปด้วยทำไมคะ มาเถอะนาน้ำอบจะได้มั่นใจว่าพี่ตรวจเลือดจริงๆไม่ใช่เลือดของคนอื่น ผลเลือดออกมาก็ถูกใจเขานัก กว่าทุกคนจะเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างก็เกือบค่ำแล้ว ได้เวลาอาหารเย็นอีกครั้ง น้ำอบมองมือของตัวเองที่อยู่ในอุ้งมือของการัน สรุปว่าเกือบทั้งวัน มือของเธอก็ถูกเขาจูงอยู่เกือบตลอดเวลา ดีที่คนไม่เยอะและไม่มีคนรู้จัก แค่นี้เธอก็เขินอายจะแย่แล้ว พุทธกรองเองก็เป็นใจ คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่นั่น พี่การันคะ ปล่อยได้แล้วค่ะ เหงื่อเต็มมือแล้วไม่เหนื่อยหรอคะ จูงอยู่นั่น ไม่เหนื่อย อยากอุ้มเสียด้วยซ้ำ เขาพูดหน้าตาเฉย แถมหันมาจ้องหน้าเจ้าของมือที่ทำหน้าเบื่อเขามาก โธ่ให้พี่จับหน่อยเถอะ กลับบ้านก็ไม่กล้าทำแบบนี้แล้ว ให้พี่ได้ชื่นใจบ้าง พี่ดีใจที่น้ำอบไม่ได้รังเกียจพี่ ใครบอกคะว่าไม่ได้รังเกียจ พี่นี่แหละบอกเอง ไปครับขึ้นรถ เวลาดีเขาก็ดีเวอร์ เวลาร้ายก็ร้ายจริงจัง จะดีแตกหรือเปล่านะ จากที่นั่งข้างหลังตลอด ก็กลายเป็นเธอต้องนั่งคู่กับเขา ไม่ได้ฝืนอะไรหรอก อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แค่ประคับประคองให้ดีเท่านั้นก็พอ พุทธกลองกับน้ำอบมีปัญหาไหม ถ้านบจะกลับบ้านพร้อมเรา น้ำอบไม่มีปัญหาค่ะ พี่การันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก มีคนเปลี่ยนขับรถ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าน้ำอบกลัว ว่าเขาจะพาแวะกลางทางเหมือนครั้งที่แล้ว ยังไงเขาก็ไม่แวะหรอก เขาอยากไปกราบหลวงพ่อ พุทธกรองไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ยังไงก็คนบ้านเดียวกันอยู่แล้ว แล้วแต่พี่การันเลย ตกลงตามนั้น เดี๋ยวเราแวะกินข้าวเย็นที่ร้านเดิม นบจะมากินด้วย สรุปว่าพรุ่งนี้ เช้าเรากลับบ้านกันนะ อะไรของคุณพี่นบเขาเนี่ย มาบ่อยจัง ติดใจอะไรพี่การันหรือเปล่าคะ เจอกันไม่กี่ครั้ง ติดใจจนต้องตามมากินข้าวด้วยทุกมื้อ แถมจะกลับบ้านด้วยอีก ไม่มีปัญหาอะไรกับน้ำอบแน่นะ พุทธกลองหันมาหาน้ำอบ เพราะดูว่าน้ำอบสนิทสนมกับพี่นบนั่นจัง อารมณ์พี่ชายเธอยิ่งไม่อยู่กับร่องกับรอย เปล่า ไม่เกี่ยวกับน้ำอบนะ พี่นบไม่ได้ชอบหรือวุ่นวายกับน้ำอบ เป็นปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน เจอก็เจอพร้อมวุฒิตลอด ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องเถียงกัน พี่ถูกชะตากับนบ คนบ้านเดียวกัน คุยกันถูกคอก็แค่นั้น สวัสดีครับทุกคน ไม่สายนะครับ ผมมีของมาฝาก นพดลหิ้วผลไม้มาเต็มไปหมด ตายยากจัง พูดถึงก็มาเลย พุดกลองคิดในใจ พี่นพ บ้านใกล้ตลาดเหรอคะ ทำไมได้ผลไม้มาเยอะแยะเลย น้ำอบขำกับท่าทางของพี่ชายเพื่อน ที่ถือถุงผลไม้เก้ๆกังๆ จนเธอกับน้ำอบต้องรีบเข้าไปรับมาวางไว้ข้างๆ เปล่า พี่เห็นสดแล้วก็สวยดี เลยซื้อมาฝากเฉยๆ ระหว่างที่กินข้าวเย็นกัน ร้านเดิมที่อยู่ใกล้คอนโด ขอบคุณนะคะพี่การัน น้ำอบขอบคุณเขาหลายครั้ง การันคอยตักข้าวกับข้าวใส่จานให้เธอ ปากเขาก็พูดคุยกับนบ ตาเขาก็คอยดูว่าน้ำอบกินอะไร หรือยังไม่กินอะไร มือเขาก็คอยตักกับข้าวมาใส่จานเธอตลอดเวลา ทำอะไรก็มากเกินไปจริงๆ เกลียดก็แสนเกลียด พอบอกว่ารักก็รักจนล้น เฮ้อ น้ำอบถอนหายใจ จนพุดกลองที่นั่งข้างๆ หัวเราะคิกคัก รู้ว่าน้ำอบคิดอะไรอยู่ อะไรพุดกลอง นี่อย่ามาหัวเราะขับน้ำอบนะ พี่ชายพุดกลองน่ะเยอะเกินไปแล้ว น้ำอบตักเองก็ได้ นี่ถ้าป้อนได้ พี่การันคงป้อนแล้วล่ะ ขำอะไรพุดกลอง ก็พี่รักของพี่ พี่ก็อยากดูแล ไม่เห็นเป็นอะไรเลย อีกหน่อยน้องก็จะเป็นแบบนี้ น้ำอบทำหน้าไม่ถูก เขินก็เขิน ได้แต่นั่งกลั้นยิ้ม น้ำอบรู้แล้วไม่ต้องมากก็ได้ค่ะ เอาแค่พอดีพอดี ครับ ให้พี่ได้ทำเถอะ พี่เต็มใจ อาการนั้นไม่รอดพ้นจากสายตาของนพดล เขาดูออกว่าพี่การันชอบน้ำอบตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้ว คนอย่างพี่การันดูง่ายจะตาย แต่น้องสาวของพี่การันนี่สิ นิ่งเงียบได้ใจจริงๆ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ พรุ่งนี้ นบ จะให้พี่ไปแวะรับที่ไหน พี่ว่ากินข้าวเช้าเสร็จก็จะออกเดินทางเลย ได้ครับพี่การัน งั้นเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ หลังจากที่แยกกับนพดลแล้ว ทั้งสามคนก็กลับคอนโดทันที พุดกลอง เอากุญแจห้องของเรามาไหม พี่จะพาน้ำอบไปดูห้องสักหน่อย พี่ลืมหยิบมา เอามาค่ะ พุทธขอตัวนะคะ ไม่ไปด้วยหรอก อยากอาบน้ำจะแย่ ร้อนมากด้วย พี่การันกับน้ำอบไปเถอะค่ะ พุทธกลองส่งกุญแจห้องพักให้พี่ชาย วันหลังก็ได้นะคะพี่การัน น้ำอบไม่รีบ ก็คงจะคล้ายๆห้องน้ำอบมั้งคะ ไม่ได้หรอก พรุ่งนี้เราก็กลับแล้ว เดี๋ยวไม่มีเวลา ไม่ต้องกลัวหรอกนา แค่อยากให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน หญิงสาวจำต้องเดินตามเขาไปช้าๆ ไม่ทันใจเขาแหละ การันหันหลังกลับมา จูงมือเธอให้เดินไปพร้อมๆกัน ห้องนี้พี่อยู่มาตั้งแต่สมัยขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพ พอพี่เรียนจบ พุทธกลองก็อยู่ต่อเลย สบายใจได้เลยนะ ว่าพี่ไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนมาที่นี่ มีน้ำอบเป็นคนแรก การันหันมามองคนที่เขาจูงมือ ชอบหน้าสวยนี่มาก เขาชอบมอง เวลาผู้หญิงงอนนี่ ก็น่ารักดีนะ เชื่อพี่ไหม ไม่เชื่อเหรอ เขารู้ว่าน้ำอบงอนเขา เรื่องที่เขาเจ้ากี้เจ้าการกับเธอ น้ำอบไม่รู้ค่ะ ถ้าพี่พูดจริงก็จริง ถ้าโกหกก็คือโกหก พูดได้หมดค่ะ เพราะน้ำอบไม่ได้อยู่กับพี่ เชื่อพี่เถอะ พี่พูดจริงทุกอย่าง มานั่งนี่มา ยังไม่ทันที่น้ำอบจะระวังตัว เขาก็นั่งลงที่โซฟาตัวใหญ่ คว้าข้อมือเธอให้มานั่งบนตักใหญ่แข็งแรงนั่น พี่การันคะ ไหนว่าจะไม่รังแกไงคะ ลืมสัญญาแล้วเหรอ ปล่อยเถอะค่ะ น้ำอบนั่งที่โซฟาเองได้ ก็ได้ก็ได้ เขายอมปล่อยแต่โดยดี ขอบคุณนะคะ หญิงสาวรีบลุกขึ้น เดินดูรอบๆห้อง ก็คล้ายๆกับห้องของเธอ ดูมีฝุ่นนิดหน่อย อาจเป็นเพราะว่าเจ้าของห้องไม่ค่อยได้มาพัก เลยไม่ได้ทำความสะอาด หญิงสาวเดินดูรอบๆห้องไปเรื่อยๆ อยากให้ดูนัก ก็เดินดูให้ทั่วเลยแล้วกัน อุ๊ย จะทำอะไรคะ น้ำอบตกใจที่อยู่ๆ การันก็เข้ามากอดเธอจากทางด้านหลัง อกใหญ่หนาแข็งแรง แนบชิดกับแผ่นหลังของเธอ ปล่อยเถอะค่ะ น้ำอบกลับห้องดีกว่า เหนียวตัวแล้วต้องพาพุทธกลองไปดูระนาดอีกนะคะ น้ำอบยังไม่ได้เช็คเลยว่ามีขายที่ไหนบ้าง ขอกอดแป๊บหนึ่งให้หายคิดถึง กอดอย่างเดียวนะ เฮ้อ น้ำอบถอนหายใจเสียงดัง จนคนข้างหลังหัวเราะออกมา คนที่ถูกกอดใจเต้นไม่เป็นจังหวะ จมูกเขาวนเวียนอยู่ที่หลังใบหูของเธอ คนที่กอด ถอนหายใจเสียงดังอย่างเสียดาย สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อย ไปครับ กลับห้องกันเถอะ แค่นี้ก็ชื่นใจมากแล้ว การันเดินนำหน้าหญิงสาวออกไปจากห้องพัก ถ้าอยู่นานกว่านี้เขาอดใจไม่ไหวแน่ๆ คนอะไรตัวหอมมาก หอมเนื้อสาว การันเดินนำหน้ายิ้มไปตลอดทาง คนเดินตามก็ใจเต้นตึกๆไม่หาย หนีเขาไม่พ้นหรอก พุดกรองโล่งอกที่พี่ชายเธอกับน้ำอบกลับมาอย่างปกติ ท่าทางเขาอารมณ์ดีสุดๆ สายตาที่น้ำอบมองมา บอกให้รู้ว่าปลอดภัยดี พุดกรองดูหรือยังว่าระนาดเขามีขายที่ไหนบ้าง หรือว่าเราจะอยู่อีกวันเพื่อหาซื้อระนาด น้องดูไว้แล้วค่ะที่ร้านดนตรีไทย ไม่ไกลจากที่เราอยู่เท่าไหร่ พรุ่งนี้ก็น่าจะทันนะคะ เขามีวางขายอยู่แล้ว แค่แวะเข้าไปลอง เขามีส่งให้ด้วยนะคะ รถเราคงขนไปไม่ได้แน่ๆ ได้เลย พรุ่งนี้เช้าเราออกแต่เช้า จะได้กลับถึงบ้านไม่ดึกมากนัก น้ำอบขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ หญิงสาวเดินเข้าห้องใหญ่ไป เป็นไงคะพี่การัน ยิ้มหน้าบานเลย ถูกใจอะไรนักหนาเนี่ย พุดกรองอดแซวพี่ชายไม่ได้ หมั่นไส้ คนมีความสุขอาการก็จะเป็นแบบนี้แหละ พูดแล้วเขาก็เดินเข้าห้องไปอีกคน น้ำอบ มีอะไรบอกมาเลย ทำไมพี่การันยิ้มหน้าบานแบบนั้น น้ำอบตกปากรับคำเป็นแฟนพี่การันแล้วใช่ไหม ตอบมาเดี๋ยวนี้นะ พุดกรองเข้ามาเขย่าตัวน้ำอบที่ล้มตัวลงนอน หญิงสาวนอนยิ้ม ไม่มีอะไรหรอก ยังไม่ได้คุยอะไรเลย ไม่เชื่อ แล้วทำไมต้องยิ้ม ปกติน้ำอบไม่ค่อยยิ้มนี่นา แล้วพุดกรองว่าน้ำอบจะต้องทำยังไงล่ะ หนีก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่พ้น ตามติดซะขนาดนั้น ขนาดบอกว่าจะค่อยเป็นค่อยไป ไม่รู้ว่าค่อยเป็นค่อยไปแบบไหน ดูเหมือนเร่งจัง ไม่เหมือนที่พูดไว้เลย แต่ก็ดีที่ไม่ร้ายเหมือนเมื่อก่อน นอนเถอะ พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าไปดูระนาดกัน เอาดีๆน้ำอบ ไม่ได้รังเกียจพี่การันใช่ไหม น้ำอบ ตอบก่อนอย่าเพิ่งหลับ พุดกรองเขย่าตัวเพื่อน โอ้ยง่วง ไม่ได้รังเกียจหรือเกลียดเลย พอใจหรือยัง นอนได้แล้ว พุดกรองหัวเราะคิกคัก ดีจัง เธอเชื่อว่าพี่ชายเธอก็รู้เหมือนที่เธอรู้ โอเค สบายใจ นอนได้ละ ถูกใจเขาเหลือเกิน ดีใจ เขาต้องให้รางวัลพุดกรองหลายอย่าง น้องสาวเขาช่วยเขาได้มาก ถ้าไม่มีพุดกรองไปไหนมาไหนด้วย อย่าหวังว่าน้ำอบจะยอมไปกับเขา ต้องใจเย็นให้มาก จีบผู้หญิงดีๆนี่ ยากชะมัด